ก็ทำผิดมาทั้งนั้น แต่มันอยู่ที่ว่าสิหน่อยสิหลายต่างกันขนาด ผู้ใดก็เคยนั่งอยู่นี่เนี่ยโยม อาตมาก็เคย คันว่าตรุษสงกรานต์ปีใหม่มาเนี่ยไว้ คันตรุษสงกรานต์ปีใหม่มาเนี่ย ถือมีดย่างอ้อมบ้านนั่นแหล้ว แต่ว่าคันตรุษสงกรานต์มาจังไดปีใหม่มาตั้งแต่สนบ้านตั้งแต่ทางเข้าบ้านจนฮอดโรงเรียนมัธยมนะ อาตมาเซ็นได้หมดสุลานเด้ อืม เซ็นได้หมดสุลาน ตั้งแต่มัธยมจนฮอดทางออกบ้านสบาย อาตมาเซ็นได้หมดสุลานร้านค้า เขาเชื่อใจ นักเลงพอ ถึงเวลาหาเงินใส่หนี้นี่บัดนี้ ถามว่าเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนพ่อกับแม่นะเขาอยู่เล่าคือเก่า ถึงเวลามาเอาให้มัน คันบ่เอาให้มันมันลำนี้ลำไรอยู่นี่ หมอหนึ่งเนี่ย ถึงเวลาสิ้น แล้วปีใหม่